นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งกลุ่มนี่เนาะ ผึ้งเนยเนาะ เบิ่งแน่จ้ะนี่ ป๊าดเนาะ นี่สาวบ้านนาเก็บให้เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ หลายแฮง เป็นกลุ่มที่ขึ้นนำอันนี้สวยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็กลุ่มเดียวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พี่น้อง อีก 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 ป๊าด พี่น้องเบิ่งเด้อ สาวบ้านนาจะถ่ายให้เบิ่ง พุ้นอีกจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มา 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 เก็บ เก็บจ้ะ เก็บ เอาออกก่อนไหม นี่เนาะจ้ะ เก็บเลยจ้า เก็บ เก็บ อันนี้กะดอกใหญ่เด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ เก็บเลยจ้า นี่ มา เฮามาเก็บกลุ่มนี้จ้ะ นี่เนาะ สาวบ้านนาก็เก็บมาร่วมแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนเนาะ นี่จ้ะ ป๊าด ดอกนี่สวยเวอร์จ้ะ มาทางนี้จ้ะ นี่ นี่ เก็บจ้ะ เก็บ อย่ารอรีช้าเลย นี่ นี่เนาะจ้ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ สำหรับกลุ่มนี้เนาะ กลุ่มนี้ก็หลายดอกเนาะจ้ะ ดอกใหญ่นำเนาะ นี่จ้ะ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง อู้ สองสามดอกพุ้นจ้ะ ดอกใหญ่นะจ๊ะ จะจับเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ โอ้ นี่ นี่อีกจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ถ้ามันอยู่ในเฟิร์นมันสิงามเด้อจ้ะนี่ อยู่ในเฟิร์นขาเขาสิงามเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เน่าบ่น้อนี่ อันนี้ก็สิ อันนั้นแหละจ้ะ นี่เฮามาเก็บดอกนี่เนาะ นี่จ้ะ นี่สองดอกเลยจ้ะ นี่เนาะ นี่ อันนี้ก็เอาไว้เนาะจ้ะ มันเฒ่าแล้วเนาะ โอ้นะจ๊ะพี่น้อง ดูนะจ๊ะ มันจะเฒ่าไหม นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ นี่อีกเด้อจ้ะนี่ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะดอกใหญ่เนาะจ้ะ นี่ เก็บเลยจ้า อือหือ นี่ ขากะหลุดจักหน่อย นี่ยังสวยอยู่จ้ะนี่ เอา กบไว้แน่เนาะจ้ะ นี่มาเบิ่งดอกนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวเราลองมาเก็บดอกใหญ่เบิ่งจ้ะ ว่ามันจะเอาได้บ่เนาะ มันอยู่ในเฟิร์นจ้ะ นี่ก็แก่นะจ๊ะ โอ้โห นี่จ้ะ โอ้ นี่ นี่เนาะจ้ะ จุ่มนี่เนาะ นี่จ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดอกนี่ นี่ สวยจริงๆ อึ๊บ นี่ พุ้นอีกจ้ะพี่น้อง ดูนะจ๊ะ กลุ่มนี้ นี่จ้ะ พุ้นนะ นี่ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บ อย่ารีรอนะจ๊ะ เก็บเลยจ้ะ อันนี้สามดอกเลยจ้ะนี่ นี่เนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะ พุ้นเด้ออีกจ้ะพี่น้อง นี่สองดอกจ้า นี่เนาะ เอาดอกเดียวจ้ะ เพราะว่ามันน้อยแฮงเนาะ เอาไว้จ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ นี่จ้ะ สองดอกนี่ นี่เนาะจ้ะ โอ้ย อันนี้ก็ฝ่อเลยเด้อจ้ะเด้อ ป๊าด พุ้นพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า นี่นะจ๊ะ นี่ เก็บจ้ะ เก็บ นี่อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งเด้อจ้ะ ดอกนี่ นี่สองดอกนะจ๊ะ นี่ อันนั้นดอกใหญ่จ้ะ เอาเก็บดอกน้อยก่อนเนาะจ้ะ นี่ เบิ่งดอกใหญ่จ้ะ โอ้ย ก็ยังงามอยู่จ้ะนี่ นี่เนาะ รุ่นจ้ะพี่น้อง นี่กำลังขึ้นสวยๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ กระเด็นเนาะ มันมื่นเนาะ พุ้นอีกจ้ะ นี่ กำลังอุบุจ้ะ นี่อีกจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ แต่มันน้อยอยู่นี่จ้ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่จ้ะ นี่น้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่จะเอาดอกเดียวจ้ะ นี่อีกจ้ะ นี่สองดอกแพ็คคู่จ้ะ นี่ นี่เนาะ นี่จ้า สวยๆ จ้า พุ้นอีกจ้าพี่น้อง นี่ นี่นะจ๊ะ นี่ สวยจ้ะ พุ้นอีกพี่น้องเอ้ย นี่จ้า นี่ นี่อีกดอกหนึ่งเนาะจ้า นี่ เก็บแพ็คคู่ก่อนจ้า นี่เก็บแพ็คคู่ก่อนเนาะ ป๊าด พี่น้องงามแฮงเด้อ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่เนาะจ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เผิ้งเขาก็ยังสวยอยู่เนาะจ้ะ นี่เขาสิมีที่ห่อเผิ้งนำเด้อจ้ะนี่ เขาก็จะมีที่ห่อเผิ้งของเขาเนาะ สำหรับเผิ้งเนยเนาะ ข้างบนเขาก็จะเป็นเมือกๆ จ้ะ จังซี่จ้ะ อันนี้สวยมากจ้ะ นี่ พุ้นนะพี่น้อง อีกแล้ว อีกแล้ว นี่จ้า พุ้นอีกดอกเด้อจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง หลายโพดจ้ะ เห็ดอันนี้ เห็ดเผิ้งนี่เนาะ พุ้นนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่สองดอก นี่นะจ๊ะ นี่ นี่เผิ้งยังสวยอยู่จ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งอันนี้เด้อ นี่จ้ะ ป๊าด จับเบิ่งเฒ่าแล้วจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ พุ้นพุ้นจ้ะ ไปเบิ่งอันพุ้น นี่ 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 นี่เนาะจ้ะ เบิ่ง เก็บเบิ่งจ้ะ ก็ยังงามอยู่จ้ะอันนี้ เอาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับอันเฒ่าก็สิบ่เอาเด้อจ้ะ เพราะว่ามันดอกใหญ่แฮงเนาะจ้ะเนาะ พุ้นเด้อพี่น้องอีก พุ้นนะจ้ะ พุ้นอีกดอกหนึ่งเนาะ แนมเห็นตะไคร้เลยจ้ะ โอ้ สองดอกน้อยพุ้นตัวนี้ นี่จ้ะ สวยจ้ะ อันนี้ โอ้โห สวยมากจ้ะ ดอกส่ำนี้กำลังกินเด้อจ้ะนี่ นี่ นี่เนาะจ้ะ ดอกส่ำนี้กำลังกินจ้ะ กำลังสวยเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อีกแล้ว อีกแล้ว นี่นะจ๊ะ นี่จ้า โอ้ย ขาหลุด เก็บเอา โอ้ย เก็บขึ้นมาจ้ะ แล้วก็กบไว้ใหม่แน่เนาะจ้ะเนาะ ปีหน้ามันสิได้ขึ้น พุ้นนะพี่น้อง ป๊าด งามแฮงเด้อจ้ะอันนี้ นี่จ้ะ เผิ้งเขาก็ยังงามเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ เผิ้งยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยงามเลยจ้า พุ้นนะพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว นี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ อันนี้ก็สิเละๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้เลยจ้ะนี่ พุ้นอีกจ้ะ นี่ โอ้โห อันนี้สามดอกนะจ๊ะ แพ็คคู่ นี่จ้ะ สวยจ้ะนี่ นี่ ดอกน้อยเนาะจ้ะ นี่ นี่อีกสองดอกนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่อีกเนาะ เก็บจ้า เก็บจ้า นี่จ้ะ มีแต่ดอกสวยๆ งามๆ กำลังเป็นตากินเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ป๊าด พี่น้อง แนมได้ไปแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเนาะจ้ะ นี่ นี่อีกเด้อจ้ะนี่ นี่ นี่อีกจ้ะพี่น้อง นี่ พุ้นอีกจ้ะพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นเด้อจ้ะ นี่เนาะ เอาเก็บกลุ่มนี้ก่อนจ้ะ ใบไม้ก็ออกมา นี่เนาะจ้ะ สองดอกแพ็คคู่จ้ะ นี้ นี่ นี่จ้ะ นี่เนาะ มาเก็บดอกนี้จ้ะ นี่ พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อยู่ในเฟิร์นเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ ถ้าในเฟิร์นมันก็จะงามในสวยอยู่จ้ะนี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะ พุ้นเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งกลุ่มนี่ เดี๋ยว สาวบ้านนาจะถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ พุ้นนะจ้ะ พุ้น พุ้นอีกดอก พุ้นอีกดอกจ้ะพี่น้อง มา มา สาวบ้านนาจะพามาเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ตุบุนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ก็พอเอาได้จ้ะ นี่ เก็บเลยจ้ะ อย่ารอ เก็บเลยจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะ โอ้ย น้อยๆ นี่ก็เอาไว้ก่อนเด้อจ้ะ นี่ นี่จ้ะ มาทางนี้ นี่เนาะ เก็บจ้ะ เก็บ ทางนี้อีกนะจ๊ะ นี่อยู่ในก้อหญ้าเนาะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สำหรับดอกน้อยๆจั่งซี้สาวบ้านนาจะเอาไว้ให้มันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะมาเอาดอกใหญ่ๆจั่งซี้จ้ะ พุ้นจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย อยู่ในโขดหินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะมื้อนี้ ผึ้งสวยๆเนาะจ้ะ สำหรับผึ้งเนยเนาะ นี่จ้ะ สวยๆจ้า
นี่เนาะจ้ะ สาวบ้านนามาถึงบ้านก็มาเฮ็ดความสะอาดเนาะจ้ะ ก็มาล้างเนาะจ้ะเนาะ นี่ สำหรับเฮาล้างเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ